โหทันจิโร่มึงหายไปไหนมากูหาตั้งนาน
หากาแฟกินนะดิไม่รู้เขาตั้งโต๊ะชงกาแฟไว้ตรงไหนมึงพอจะรู้เปล่ากล้าบอกกูหน่อย
กูไม่ใช่กล้ามกูคืออิโนสุเกะ
เอออิโนสุเกะรู้เปล่าว่าเขาตั้งโต๊ะชงกาแฟไว้ตรงไหน
ยุคนี้มีกาแฟด้วยเหรอวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันลองไปถามเสาหลักแห่งไฟดูดิ
อุตตะเสาหลักแห่งไฟโคตรเท่ใครวะเสาหลักแห่งไฟ
ไม่รู้ดิเรียกแต่เสาหลักแห่งไฟเลยไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรกันแหน
เรียกกันแต่เสาหลักแห่งไฟสินะแล้วนายหลักคือเสาหลักแห่งอะไรฮะอิโนสุเกะอยากกินหัวหมูวะ
ข้าไม่ได้เป็นเสาหลักอะไรทั้งนั้นยังระดับไม่ถึง
เอาหรือโอ้นี่มึงกากนี่เองไปไปไปไหนก็ไปซะอิโนสุเกะ
เราก็กากพอๆกันนั่นแหละเพื่อนเราอยู่ระดับเดียวกัน
เฮ้ยอิโนสุเกะอย่ากูไปรวมกูใช้ปราณวารีได้นะเว้ย
โธ่ไอโยงมันก็แค่การปล่อยน้ำ
โยงไหนกูคือทันจิโร่
เออทันจิโร่มันก็แค่การปล่อยน้ำนี่ต้องดูกูเป็นตัวอย่าง
จะให้ดูส่วนไหนดีล่ะหัวมึงก็เหมือนหัวหมูที่ตายแล้วอ่ะไม่มีการเคลื่อนไหวแถมยังมีกลิ่นคล้ายๆกับหมูเน่าด้วย
เฮ้ยจริงดิอะไรวะเพิ่งได้มาเมื่อสามวันที่แล้วเน่าอีกแล้ว
อือหือนี่ปกติมึงได้หัวมาเนี่ยใส่กี่วัน
ก็จนกว่าจะมีแมงวันตอมนะพอแมงวันตอมก็เปลี่ยน
โอ้โหอิโนสุเกะมึงทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
คืองี้เว้ยทันจิโร่กูเนี่ยหน้าตาดีมากหล่อโคตรหล่ออ่ะหล่อแล้วแบบสาวๆเข้ามาวุ่นวายกูไม่ชอบ
ก็เลยเอาหัวหมูเน่ามาใส่
ยังไม่เน่า
ที่จริงมึงแค่เอาขี้โคลนมาป้ายหน้าก็ได้เปล่าวะ
ไม่ได้ดิทันจิโร่เพราะว่าวิชาที่กูใช้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหมู
ฮะอะไรนะวิชาอะไรของมึงอะเกี่ยวข้องกับหมู
มึงใช้ปราณวารีใช่ไหมทันจิโร่
อ่าถั่วต้ม
กูใช้ปราณหมูกระทะ
อายาปลานหมูกระทะอร่อยไหม
มากเพราะงั้นอย่าให้กูได้ใช้เลยถ้าใช้ทีไรนะเป้าหมายมีการจุก
เจ็บจนจุก
เฮ้ยอิ่มจนจุก
สุดยอดใช้กับกูบ่อยๆนะกูจะให้เนซึโกะกินด้วย
ใครละนั่น
น้องสาวกูเอง
สวยไหม
สวยมวก
ขอ
เฮียปราณวารีกระบวนท่าที่สามปลาดุกชนเขื่อน
เออ
เป็นไงละมึงเคสใหม่เคสใหม่
โอ้โหทันจิโร่แค่นี้มึงใช้ปราณวารีกับกูเลยเหรอ
อย่าบังอาจยุ่งกับน้องสาวเว้ยหวงหวงแน่จริงมึงก็ปล่อยปลาหมูกระทะมาดิ
ยังปล่อยไม่ได้ลืมซื้อหมูมา
ฮะนี่มึงจะใช้ปลาต้องมีวัตถุดิบด้วยเหรอ
ใช่ปล่อยปลาครั้งหนึ่งนี่หมดไปประมาณสองร้อยกว่าหมูโลนึง
เออมันต้องมีต้นทุนอันนี้กูเข้าใจเพราะว่าปราณวารีกระบวนท่าที่สามปลาดุกชนเขื่อนเนี่ยกูก็ต้องเสียตังค์ซื้อปลาดุกมาตัวหนึ่งเหมือนกันนี่ดีนะปลาดุกราคาถูกกว่าหมู
โอ้จะปล่อยปลาแต่ละทีนี่ต้องเสียตังค์เดี๋ยวต่อไปกูหาอะไรที่มันราคาถูกๆหน่อยดีกว่าเฮ้ยทันจิโร่ช่วงนี้ราคาอะไรมั่งที่มันถูกๆ
ก็มีกุ้งแห้งมั้งปลาป่นแล้วก็มีพวกกะปิพวกเนี้ยถูกอยู่เดี๋ยวรอบหน้านะมึงเอากะปิมาใส่หัวแทนเลยแล้วก็ใช้ปลากะปิ
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้วไปอยากกินกาแฟใช่ไหมนู่นบ้านเสาหลักแห่งไฟมีอยู่
ขอบใจมากอิโนสุเกะนำทางไปเลย
เอาเฮ้ยทันจิโร่อิโนสึเกะจะไปไหนกัน
อิโนสึเกะไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ
เซนอิสึผู้ใช้ปราณอัศนี
ไอ้ยาเซนิสึมึงใช้ปราณอัศนีวสันต์ได้เหรอ
อัศนีวสันต์นั่นคือนักร้องกูใช้ปราณอัศนีเฉยๆไอ้ทันจิโร่
เฮ้ยนายสุดยอดเลยวะอัศนีนี่แปลว่าสายฟ้าใช่เปล่า
ถั่วต้มโหดไหม
ก็ต้องโหดสิใช้สายฟ้าเลยนะเว้ยนายเซนอิสึโชว์หน่อยว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ยทันจิโร่ของดีไม่ได้มีไว้โชว์
งั้นมีไว้ทำอะไร
เออนั่นดิไม่ได้มีไว้โชว์แล้วมีไว้ทำอะไรวะ
กูว่ามึงควรไปนอน
นอนอิ่มแล้วอะเดี๋ยวโชว์สักกระบวนท่าหนึ่งแต่เท่าที่ได้ข่าวมานี่มึงมีอยู่กระบวนท่าเดียวไม่ใช่เหรอเซดิสึอ้าวจริงดิเออเป็นกระบวนท่าแยกย่อยจากท่าที่หนึ่ง
นี่เพิ่งคิดมาสดๆเลยใช่ไหม
เตรียมตัวรับมือปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งครึ่ง
มีแยกย่อยด้วยว่ะ
อัฟเฟียว
กูเจ็บได้หรือยัง
น่าจะได้แล้วมั้ง
โอ้ยสุดยอดเจ็บเมื่อกี้ทำอะไรเหรอเซนดิสึ
มันเป็นการด่าแบบสายฟ้าแลบในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววิเนี่ยกูได้ด่าไปประมาณสามหน้ากระดาษมันรวดเร็วมากจนมึงฟังไม่ทันเลยใช่ไหมล่ะ
เออใช่ทีนี้พอฟังไม่ทันก็ไม่เจ็บ
โคตรกากโคตรไร้ประโยชน์
กูก็ว่างั้นแหละแต่ไม่แน่นะมันอาจจะมีท่าที่แท้จริงที่มันรุนแรงกว่านี้ก็ได้จริงไหมเซนดิสึต้องมีท่าที่แรงกว่านี้ดิ
มีแต่ว่ากูใช้ได้ตอนที่หลับเท่านั้นนะ
ใช้ได้ตอนที่หลับโอ้ยใครเรียกมึงเข้ามาเข้าทีมวะเนี่ยพอหลับไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรทำไมไม่ใช้ตอนที่ตื่นได้
และนั่นแหละคือความลับของผมผมสามารถหลับในได้ตลอดเวลา
เวลาไปเที่ยวที่ไหนอย่าให้มันขับรถเอาละเซนดิสึกูจะไปบ้านเสาหลักแห่งไฟไปด้วยกันเปล่า
เสาหลักแห่งไฟอ้าวก็พอดีเลยดิพอดีอะไรวะก็ท่านเสาหลักแห่งไฟให้กูมาตามพวกมึงนี่แหละ
เสาหลักให้มาตามเหรอมีธุระอะไรหรือเปล่า
จะถามทำไมทันจิโร่ไหนๆก็จะไปเอากาแฟที่บ้านเขาอยู่แล้ว
นั่นก็ใช่แต่ว่าเป้าหมายคนละอย่างกันไงถ้าเกิดว่าเสาหลักแห่งไฟเรียกเนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเรื่องนี้มันชักจะมีกลิ่นแปลก
มันเป็นกลิ่นแบบใด
ๆคือกูเนี่ยมีความสามารถจมูกดีเป็นพิเศษเว้ยแล้วก็รับรู้กลิ่นได้ถึงแบบว่าเหตุร้ายเหตุด่วนอะไรงี้ด้วยเลย
โหจมูกดีเหมือนหมาเลยทำไมมึงไม่เอาหัวหมามาใส่ด้วยตัวหนึ่งล่ะ
พูดงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอปราณวารีกระบวนท่าที่สามปลาดุกชนเขื่อน
จัดมาเลยทันจิโร่มาดูว่าใครมันจะเหนือกว่ากันสักตั้งหนึ่ง
เสียใจปลาดุกกูหมดยังไม่ได้ไปซื้อ
ก็พอดีแหละทันจิโร่ของข้าเองก็ถ่านหมดยังไม่ได้ไปชาร์จเลย
อ้าวเห็นว่าเป็นปราณอัศนีไม่ได้ใช้ไฟฟรีหรอเหรอ
เฮ้ต้องจ่ายค่าไฟด้วยนี่โดนยกหม้อไปแล้วลืมจ่ายก็เลยใช้ถ่านแทนโอ้โหนี่ตกลงว่าวิชาของพวกเราต้องมีต้นทุนกันหมดเลยใช่ไหม
ถั่วต้มแต่ถ้าอยากแบบว่าใช้ฟรีนะเว้ยต้องขึ้นเป็นเสาหลักก่อนจะสามารถใช้ได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด
เฮ้ยจริงดิเป็นเพราะว่าพอขึ้นเป็นเสาหลักแล้วความสามารถจะเพิ่มขึ้นเหรอ
เฮ้อพอเป็นเสาหลักแล้วรวยซื้อวัตถุดิบได้ไม่จำกัด
พูดถึงเสาหลักแล้วที่จริงข้าเองก็ตั้งความหวังไว้เหมือนกันนะเว้ยว่าอยากจะเป็นเสาหลัก
ทุกคนก็อยากจะเป็นเสาหลักกันหมดนั่นแหละเออแต่ว่ายังไม่มีเสาหลักแห่งอัศนีเลยนี่ มึงอาจจะเป็นคนแรกก็ได้นะ
ใช่กูจะเป็นเสาหลักสายฟ้ากูจะเป็นเสาหลักแห่งหมูแล้วนายล่ะทันจิโร่
เราคิดว่านะถึงจะใช้ปราณวารีก็เหอะไม่น่าจะได้เป็นเสาหลักแห่งน้ำหรอก
ทำไมหรือทันจิโร่
เพราะว่ามันยังมีปราณอีกอย่างหนึ่งที่กูใช้ได้แต่จะใช้ได้เป็นบางครั้งเท่านั้นเอง
มันคือปราณอะไร
มันก็คือปราณตะวัน
ปราณตะวันนี่มันเป็นแนวไหนวะแบบว่าไฟหรือเปล่าแบบนี้ก็น่าจะเป็นเสาหลักแห่งไฟได้ดิ
เฮ้ยไม่ได้มันคนละอย่างกันมันร้อนแรงกว่าไฟเยอะน่าจะเป็นแนวแนวแสงอะแบบว่าพระอาทิตย์ไงพระอาทิตย์ปราณตะวันเออว่าแต่เสาหลักแห่งไฟมีอะไรวะที่จะเรียกพวกเราเนี่ย
มีภารกิจฟิชโชจะให้พวกเราไปทำร่วมกัน
ต้องทำร่วมกันเหรอเฮ้ยกูไม่เอามึงไปได้เปล่าฮะเซนิสึเพราะว่ามึงต้องหลับก่อนนะถึงจะใช้ปราณได้
แค่หลับในกูก็ใช้ปราณได้แล้วเออเอาเหอะทันจิโร่ตายหมู่ดีกว่าตายเดี่ยวนะเว้ย
มันช่างเป็นประโยคที่ไม่ได้ทำให้กูรู้สึกดีขึ้นเลยก็ได้วะอิโนสุเกะพูดถูกแล้วตายหมู่ดีกว่าตายคนเดียว
แล้วก็ระวังมารยาทหน่อยนะท่านเสาหลักแห่งไฟอ่ะถึงแม้ว่าจะเป็นคนตลกชอบความสนุกสนานแต่ก็ต้องให้เกียรติท่านด้วย
แล้วกูจะต้องเกลียดเขาเรื่องอะไรยังไม่เคยทำอะไรให้กันเลย
คนละเกียรติแล้วนั่นมันเกลียด อ่ามากันแล้วเหรอรุ่นน้องที่น่ารักนักรบใหม่ไฟแรงสูง
เฮ้ยเซนอิสึนี่หรือคือเสาหลักแห่งไฟ
ถั่วต้มและนี่แหละก็คือเสาหลักที่อาจจะแกร่งที่สุดในบรรดาเสาหลักทั้งหมดก็เป็นได้น่าคุ้นๆนะเสาหลักคนนี้คุ้นๆเหรออิโนสุเกะเคยเห็นที่ไหนวะร้านอาหารแถวๆบ้านนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอ้ยจำผิดคนแล้วอิโนสุเกะมั่วหลายถอดหัวหมูออกเฮ้ยไม่ได้ไม่เอาเซนอิสึกูเป็นคนขี้อายขี้อายมากทำไมไม่หาเสื้อมาใส่นี่แหละทันจิโร่เสาหลักแห่งไฟตัวจริงเสียงจริงชื่ออะไรกูจำไม่ได้นะจำได้แต่ชื่อพ่อพ่อชื่อดำ
ช่างมีประโยชน์ยิ่งนักแต่จริงๆแล้วกูว่าไม่น่าจะได้เป็นเสาหลักแห่งไฟนะน่าจะได้เป็นเสาหลักแห่งพิษมากกว่า
เสาหลักแห่งพิษเขามีอยู่แล้วไม่ได้ซ้ำกัน
โอ้โหยังมีคนที่ใช้พิษได้โหดกว่าไอ้คนนี้อีกเหรอ
ซุบซิบอะไรกันเหล่าบรรดานักรบผู้ปราบปีศาจ
ก็กำลังมีเรื่องสงสัยอะไรบางอย่างครับว่าทำไมถึงได้มาเป็นเสาหลักแห่งไฟล่ะ
อ๋อเรื่องนั้นง่ายนิดเดียวเพราะว่ากูใช้ปราณอัคคีได้ยังไงล่ะ
กระจอกกูใช้ปราณวารีได้เดี๋ยวใช้ดาบไฟโชว์เลย
มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกไฟของกูน่ะรุนแรงขนาดที่ระเหยน้ำได้หมดทะเลเลยนะ
ว้าวไอ้ยะละลายน้ำได้หมดทะเล
แต่ไม่ต้องห่วงข้าไม่ค่อยได้ใช้หรอกปราณอัคคีอ่ะ
เพราะว่ายังไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งขนาดที่จะต้องมาใช้ปราณอัคคีใช่ไหม
ไม่ใช่กูสั่งงานอย่างเดียวกูไม่เคยลงมือทำเองเลย หล่อเล่งหน้ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกที่ไม่ค่อยได้ใช้ปราณอัคคีอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดใช้ครั้งหนึ่งแล้ว มันจะมีไฟลามไปทั่วเมืองคือมันอันตรายเกินไปที่จะใช้งานถ้าเกิดว่าจะต้องใช้จริงๆนะต้องไปที่ห่างๆไกลผู้คนหน่อยและเมื่อนั้นแหละจะได้ใช้ปราณอัคคีอย่างเต็มที่ใกล้ต้นไม้ก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวไฟไหม้ป่า
ทำไมมันดูลำบากยากเข็ญจังเลย
ก็คนมันโหดนะคนมันโหดไม่งั้นจะได้เป็นเสาหลักแห่งไฟเหรอ
เออว่าแต่ที่เรามาเจอกันนี่มีธุระ
อ่าใช่ใช่มีธุระเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ไม่กูไม่อยากฟังของมึงกูอยากให้ฟังธุระของกูก่อนกูอยากกินกาแฟ
กาแฟเหรอ กาแฟมันเป็นเครื่องดื่มของอสูรนะ
ใช่แล้วอยากกิน
เฮ้ย ไอ้นักล่าอสูรคนนี้มันเป็นคนที่แปลกมากมันดื่มเครื่องดื่มของอสูรหรือว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับอสูรโดยตรง นายน่ะนายชื่อทันจิโร่ใช่ไหม
ถั่วต้มเสาหลักแห่งไฟ
คือกูสัมผัสได้ว่ามึงอ่ะมีความเกี่ยวข้องกับอสูรโดยตรงจริงหรือไม่
จริง
โอ้โหตอบได้หน้าตาเฉยมีความเกี่ยวข้องทางด้านไหน
มีน้องสาวเป็นอสูร
น้องสาวเป็นอสูรแล้วตัวแกล่ะ
เป็นคนหน้ายับปกติธรรมดานี่แหละ
อ้าวเฮ้ยมันเป็นไงมาไงเนี่ย
น้องสาวก็เป็นคนนั่นแหละแต่ว่าติดเชื้ออสูรก็เลยกลายเป็นอสูรจบไม่เห็นยากเลย
โหอยากเห็นหน้าน้องสาวจังวะไม่ใช่ว่าคงจะหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวในแบบอสูรไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วเซนิสึน้องกูน่ารักเหมือนเดิมน่ารักกว่าเดิมด้วยไม่เชื่อถามอิโนสุเกะดูดิ
จริงเหรอวะอิโนสุเกะกูรู้สึกเหมือนว่าหัวหมูกูเริ่มเน่าแล้วนะกูถามว่าน้องของทันจิโร่อ่ะน่ารักไหมก็น่ารักอยู่นะเออก็น่ารักแหละเป็นคำตอบที่ดูไม่ค่อยจริงใจเลย
อิโนสุเกะมันไม่ค่อยสนเรื่องผู้หญิงผู้ชายหรอกมันไม่รู้หรอกว่าใครหน้าตาดีหน้าตาสวยอะ
เอาแล้วมึงให้กูถามมันทำไมเนี่ยเอองั้นสรุปว่าทันจิโร่นายก็ยังเป็นมนุษย์อยู่สินะค่อยวางใจได้หน่อย
ถั่วต้มแล้วเสาหลักแห่งไฟ
แต่มันก็แปลกนะมีน้องสาวเป็นอสูรแต่ก็ยังมาเข้าหน่วยล่าอสูรมันหมายความว่ายังไง
นั่นก็เพื่อที่จะแก้แค้นให้พี่น้องคนอื่นๆที่โดนอสูรฆ่าตายแล้วทำให้น้องสาวของฉันต้องกลายเป็นอสูร
เฮ้ยทันจิโร่ใจเย็นๆเออการแก้แค้นมันไม่มีอะไรดีหรอกแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาไม่จบสักที
อ้าวเหรอจริงดิเอองั้นกูลาออกจากหน่วยล่าอสูรแล้วกัน
แค้นเหอะดีแล้วแค้นมากๆฆ่ามันให้หมดอสูรน่ะ
มึงจะเอายังไงของมึงเนี่ยฮะเสาหลักแห่งไฟ
อ่ะตกลงว่าที่มานี่ต้องการดื่มเครื่องดื่มของอสูรใช่ไหมกาแฟน่ะได้เดี๋ยวไปเอามาให้กิน
แล้วเมื่อกี้ทำท่าตกอกตกใจแต่มีในบ้านตัวเองเฉย
เพื่อเป็นการตอบแทนนะฟังคำขอร้องของกูอย่างหนึ่ง
เหลามาสิ
คือแถวทางตอนใต้ของหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้มันมีอสูรตัวหนึ่งที่กำลังอาละวาดอยู่ไล่เข่นฆ่าผู้คนอย่างโหดร้าย
โหดร้ายขนาดไหนเหรอลักษณะมันเป็นยังไง
หน่วยล่าอสูรลับได้ให้ข้อมูลมาว่าลักษณะของอสูรตนนี้จะมีรูปร่างคล้ายผู้หญิงสวยตกลงครับ
ใจเย็นเซนิสึฟังข้อมูลก่อน
อสูรตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเห็นว่าเป็นหนึ่งในอสูรข้างขึ้น
หนึ่งในอสูรข้างขึ้นแปลว่ามันต้องโหดมากอะดิแล้วอย่างพวกเราจะไหวไหมอะ
ทันจิโร่อย่าดูถูกตัวเองไป พวกนายสามคนน่ะยังมีความสามารถที่ยากจะหยั่งลึกอยู่จงไปขัดเกลาปลุกมันขึ้นมาจากภารกิจในครั้งนี้ซะ
ทำเป็นพูดดีมึงก็แค่ใช้พวกกูไปตายแค่นั้นแหละ
อุ๊ยตายรู้ทัน
แต่ก็เอาเหอะไหนๆก็มาเป็นนักล่าอสูรและก็ต้องทำงานนี้อยู่ดี
ดีมากขอบคุณที่เข้าใจเพราะงั้นก็ขอมอบหมายให้หน่วย เออชื่อหน่วยอะไรนะ
พวกเรายังไม่มีชื่อหน่วยเลยนี่เซนดิสึตั้งหน่อย
โอ้โหไอเราก็ไม่มีความสามารถทางด้านนี้ด้วยอิโนสุเกะว่าไงหน่วยอุกะอุกะอุกะกูไม่น่าถามมึงเลยอ่ะทันจิโร่มีความคิดเสนอไหม
ถ้ากูมีกูจะถามมึงทำไมเนี่ยฮะเซนดิสึ
เออลืมไป ถ้างั้นเอาเป็นว่าต้องเป็นชื่อที่อสูรได้ยินแล้วต้องครั่นคร้ามเกรงกลัวและเป็นชื่อที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของพวกเรา
ซึ่งนั่นก็คือ
พวกเราคือหน่วยเต้าตึงโมะ
นี่คืออัตลักษณ์ของพวกเราเหรอแล้วอสูรได้ยินแล้วมันจะน่าเกรงกลัวแบบใด
ดีมาเข้าใจแล้วพวกนายคือหน่วยเต้าตึงโมะ
เดี๋ยวใจเย็นกูยังไม่ตกลง
หน่วยเต้าตึงโมะออกเดินทางไปปราบอสูรได้ณบัดนี้รับคำสั่ง
รับคำสั่ง